ประเด็นคือมันที่สุดเหมือนกันแล้วมันใช้ได้ตอนไหนบ้างวะ 여러분 안녕하세요. KHEM KOREA입니다. ทุกคนสวัสดีค่ะ เข็มค่ะ ทุกคนคะในวันนี้ อี พี ถามได้ตอบได้ เข็มมาเล่าถึงเรื่องคำศัพท์อีกแล้ว เออมีคนสงสัยเกี่ยวกับคำศัพท์เยอะมากนะ แล้วก็จริงๆคำศัพท์สำหรับเข็มนะ เข็มก็ใช้เขามาแต่เข็มไม่ได้สังเกตว่ามันมีความพิเศษอย่างไรหรือมีความต่างกันอย่างไรด้วยด้วยความที่เราไม่ค่อยสงสัยใครรู้หรือเปล่าไม่รู้นะ ทีนี้มีเพื่อนถามมาว่าคุณโมจิโมจิซุกิมิโทรินะคะ ถามเข็มไว้นะว่า อยากรู้กรณีสถานการณ์ไหนที่ใช้ 가장 กับ 제일 คะว่าเราจะเลือกใช้คำไหนตอนไหน เออ 가장 กับ 제일 ถ้าใครยังไม่เคยได้ยินแต่เข็มคิดว่าส่วนใหญ่น่าจะเคยได้ยินมาแล้วนะคำว่า 가장 กับ 제일 ให้ความหมายคล้ายกันหรือเหมือนกันว่าที่สุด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 เออแปลว่าเป็นที่สุดนั่นแหละอืม <laughs> พูดซ้ำทำไมนะคะ เออแปลว่าที่สุดทีนี้ ประเด็นคือมันที่สุดเหมือนกันแล้วมันใช้ได้ตอนไหนบ้างวะ อืมนี่เป็นคำถามนะคะอ่ะทีนี้เข็มก็เลยไปค้นข้อมูลมาด้วยความที่อยากรู้อยากเห็นมากก็เลยไปค้นมา เออไปเจอบล็อกของคุณคนหนึ่งนะคะ ชื่อว่าคุณมีมีนันซ่ามีนันซ่าเออมีนันซ่านะ อธิบายไว้ว่าอธิบายตรงกับกุกกอกุนิมวอนนะคะ ที่เป็นสถาบันเกาหลีแห่งชาตินะคะ อธิบายตรงกันเอาไว้ว่าอย่างนี้ เขาบอกว่า 가장 กับ 제일 เนี่ยเป็นคำวิเศษทั้งคู่คำวิเศษเนี่ยเข้ามาเพื่อทำหน้าที่ขยายใช่ไหมคะเออเป็นคำวิเศษทั้งคู่เลย แล้วเขาบอกว่า 가장 เนี่ยให้ความหมายว่า 여러 가운데 어느 것보다 정도가 높거나 세게 นะคะ 여러 가운데 นะคะ ในหลายๆสิ่งเนี่ย อันนี้ของ 가장 นะ 가장 เนี่ยคือในหลายๆสิ่ง มันจะเป็นสิ่งไหนที่มันมีปริมาณสูงที่สุด หรือว่ามีอะไรที่รุนแรงที่สุด อันนี้เขาจะใช้คำว่า 가장 가장 เช่นคำว่า 가장 더운 곳이에요 가장 더운 곳이에요 ที่แปลว่าสถานที่ที่ร้อนที่สุดอาจจะหมายถึงบ้านเรา 가장 더운 곳이에요 ใช่ไหมเป็นสถานที่ที่ร้อนที่สุด หรือ 가장 키가 커요 สมมติว่ามีเด็กในห้องรวมกันเนี่ยไอเด็กคนนี้สูงที่สุดนะคะ 가장 키가 커요 เห็นไหมคะ ในหลาย ๆ อันรวมกันอันนี้จะคือเป็นที่สุดหรือโดดเด่นขึ้นมาหรือเป็นที่สุดแล้วในที่นี่ในหลาย ๆ อันนี้นะคะอืมคือใช้ 가장 ส่วนคำว่า 제일 เนี่ยมีประเภทของคำเป็นคำวิเศษก็จริง 제일 นะ แต่ว่า 제일 เนี่ยทำหน้าที่เป็นคำนามก็ได้เช่นเดียวกัน เออ มีอย่างนี้นะคะ เออ เป็นคำนามก็ได้ อันนี้เขาอธิบายไว้ว่าอย่างนี้ 여러 가운데에서 첫째 ในหลาย ๆ อันเนี่ยคืออันดับแรก อันนี้คือ 제일 นะ ในหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อันเนี่ยคืออันดับแรก สมมติว่ามีคนวิ่งแข่งกันพันคน คนนี้เป็นอันดับแรก เป็นอันดับที่เห็นอันแรกแบบนี้นะคะ เช่น 제일 무서워요 제일 무서워요 ดูหนังผีมาทุกเรื่องเลย หนังผีเรื่องนี้น่ากลัวที่สุด 제일 무서워요 คำนี้ในประโยคนี้ 제일 จะทำหน้าที่เป็นคำวิเศษมาขยายคำว่าน่ากลัวว่ามันน่ากลัวที่สุดนั่นเอง ตัวอย่างถัดมา 제일 예뻐요 제일 예뻐요 ในผู้หญิงทั้งหมดในกลุ่มนี้คนนี้สวยที่สุดนะคะ 제일 예뻐요 ก็คือคำนี้ 제일 ทำหน้าที่เป็นคำวิเศษเช่นเดียวกัน 제일의 목표 제일의 목표 ดูดีนะ 제일의 목표 คำว่าเอยไวยากรณ์ที่แปลว่าของนะคะ จะตามหลังคำนามได้เท่านั้น ดังนั้นในประโยคนี้แสดงว่าคำว่า 제일 น่ะทำหน้าที่เป็นคำนาม ส่วน목표คือเป้าหมายใช่ไหมแปลว่าเป้าหมายที่สูงที่สุด เป้าหมายที่คือเป้าหมายที่สุดยอดก็คือเป้าหมายสูงที่สุด 제일의 목표 제일의 목표 ในประโยคนี้สังเกตเห็นได้เลยว่าคำว่า 제일 ทำหน้าที่เป็นคำนาม
Wow.
คำนาม ซึ่ง가장เป็นให้ไม่ได้ อีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ 건강이 제일입니다 건강이 제일입니다 입니다นะคะจะตามหลังคำนามเท่านั้น ดังนั้นจึงเห็นได้ว่า 제일 ในที่นี้เป็นคำนามทำหน้าที่เป็นคำนาม 건강은 제일입니다 สุขภาพนั้นเป็นสิ่งที่เป็นอันดับหนึ่ง สุขภาพนั้นสำคัญที่สุด เห็นปะ มันเป็นที่สุดที่เป็นคำนาม ซึ่ง가장ทำให้ไม่ได้นะคะทุกคน ขอบคุณตัวอย่างดีๆจาก Google กุนิมบอนนะคะ เป็นประโยชน์เสมอเลย ดังนั้นเข็มจะสรุปให้ฟังอีกทีนะคะ 제일 กับ 가장เป็นคำวิเศษเหมือนกัน แต่ 제일 มีความต่างนิดนึง คือทำหน้าที่เป็นคำนามได้ด้วย ซึ่ง가장ไม่สามารถทำหน้าที่แทนได้ เช่น ยกตัวอย่างให้ฟังว่า 힘들면 쉬는 게 제일이다 힘들면 쉬는 게 제일이다 ถ้าเหนื่อยนะ การพักผ่อนเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นสุดยอดแล้ว 제일이다 제일이다 ใช่ไหม คือสุดยอดแล้วนะ อันเนี้ยใช้ได้ แต่ถ้าเราจะบอกว่า 힘들면 쉬는 게 가장이다 อันนี้ใช้ไม่ได้ เพราะว่า가장ไม่สามารถทำหน้าที่เป็นคำนามได้ 제일이다 ไอ้คำว่า이다เนี่ยจะตามหลังคำนามเท่านั้น ดังนั้นประโยคนี้가장이다ใช้ไม่ได้ ทีนี้ 제일กับ가장เนี่ยใช้แทนกันได้ แต่ในกรณีที่ 제일ทำหน้าที่เป็นคำนาม 가장จะทำให้ไม่ได้ โอเคไหม ทีนี้ทุกคนก็รู้มากขึ้นแล้วว่า อ๋อ 제일เนี่ยเป็นคำนามก็ได้เนาะ เป็นคำวิเศษก็ได้ แต่가장เนี่ยเป็นได้แค่คำวิเศษอย่างเดียว โอเคค่ะ วันนี้ขนาดคำว่า 제일กับ가장นะคะ เรายังเล่ากันยาวขนาดนี้เลย เข็มบอกแล้วว่านักเรียนเราถามคำถามยากมากนะคะทุกคน
Wow.
แต่ว่าเข็มยินดีที่จะตอบทุกคำถามเลย ถ้าเข็มหาคำตอบมาให้ได้ เข็มจะตอบให้นะคะ ถ้าใครมีอะไรเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นคำศัพท์เอ่ย ไวยากรณ์เอ่ย จะให้เปรียบเทียบหรืออยากจะให้เล่าไวยากรณ์ไหนให้ฟังนะ แล้วก็คอมเมนต์บอกเข็มเอาไว้ที่ใต้คลิปนะคะ เข็มจะทยอยเก็บแล้วก็เตรียมข้อมูลมาเล่าให้ฟังแบบนี้อีก โอเคไหม หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกคนนะคะ นำไปใช้ให้ถูกต้อง แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใน อี พี ถัดไปค่ะ อันยอง